สวัสดีครับ อัปเดตข่าวบอลวันนี้นะครับ ของดีแถมฟรีมีอยู่จริงครับ ห้า นักเตะที่ลิเวอร์พูลนั้นน่าเซ็นแบบฟรีเอเจนต์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ล่าสุดนะครับหงแดงทุ่มเงินไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ โดยมี ห้า นักเตะเหล่านี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์และเสริมสร้างขุมกำลังเดอะเรดในชุดปัจจุบันครับ ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ คนแรกครับลอยเคลลี่จากสโมสรบอร์นมัธครับ คนที่สองโทสอาดาราบิโอโยนะครับจากสโมสรฟูแลมครับ สาม ครับเฟเดริโกเรดอนโดครับจากสโมสรอาร์เจนติโนสจูเนียร์ครับ สี่ ครับเลอันโดบาเรโรครับจากสโมสรไมล์และ ห้า ครับเซบาสเตียนกาเซเรสจากสโมสรคลับอเมริกาครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลย และใครครับที่อยากจะดูบอลสด และอยากจะแทงบอลออนไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์ของเรามาได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ